วันนี้ มาพูดถึง ตำนานความเชื่อ ตำนานเรื่อง นกเขาผีณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในประเทศไทย มีเสียงล่ำลือกันว่า หมู่บ้าน ที่โคกนกเขาแมว มีนกผีร้องเรียกขวัญคนทำให้เกิด เจ็บไข้ได้ป่วย ทั้งยังคงมีคนล้มป่วยทยอยเสียชีวิตอยู่เรื่อยๆหมู่บ้านโบราณ อยู่ห่างระหว่าง บ้านโคกเขาแมวประมาณ2 กิโล ยังมีผู้มีวิชาคาถาอาคมดีเข้มขลังอยู่ พ่อเฒ่าคนนี้ชื่อว่า พ่อเฒ่าคง เป็นผู้มีวิชาเวทมนต์คาถา ที่คนมากมายนับถือและศรัทธา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เดือน 3 ปีพ.ศ. 2486 ณ หมู่บ้านโคกนกเขาแมว พ่อเฒ่าคง ได้รับว่าจ้างจากคนในหมู่บ้าน โคกเขาแมว ให้มาช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้านเข้ม ที่กำลังนอนป่วย โดยไม่รู้สาเหตุ แต่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นเพราะนกเขาผี เรียกเอาขวัญและวิญญาณจึงทำให้ ผู้ใหญ่บ้านเข้มนั้นล้มป่วย ลงกระทันหัน ค่ำคืนของวันเสาร์ คืน15 ค่ำเดือน 3 ปีขานวันเสาร์ เสียงของนกเขาผี ร้องเรียกขวัญคนป่วยดังขึ้นอย่างต่อเนื่องณเวลานั้น พ่อ ใหญ่คง ผู้มีคาถาอาคม ตับยันทุน คาถาตับยันทุน ในตอนนี้ พ่อผู้เฒ่าคงเล่าเอาไว้ว่า เป็นคาถาใช้ขับ ผีข่มผี หรือสัตว์ที่รุร้าย เช่น มีนกผีร้องเรียกขวัญคนทำให้คนเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นต้น เมื่อท่านผู้เฒ่าคง ผู้มีวิชาดี ได้ยินเสียงล่ำลือของชาวบ้าน จึงเต็มใจที่จะช่วยเหลือ พ่อเฒ่าคงผู้มีวิชาดีเมื่อได้ยินเสียงคนร้องนกร้อง ท่านก็จะสมาทานศีลห้าด้วยตัวท่านเองดีแล้ว พ่อเฒ่าคงท่านก็จะตักเตรียม ให้คนหากระป๋องหรือกระบอกไม้ไผ่ เพื่อทำการช่วยเหลือผู้คน ผู้ใหญ่บ้านเข้ม ให้พ้นจากความตายของนกผี โดยพ่อ เฒ่าคง ผู้มีวิชาตับยันทุน ก็จะฟังเสียงของนกผีมันเรียกขวัญคนเสียก่อน ก็จะเริ่มทำพิธีกรรมทันที โดยท่านใช้วิชาตับยันทุน โดยทำพิธีการว่า ให้ทุกคนอยู่ในความสงบ แล้วท่านก็ท่องนะโมสามจบ แล้วสวดพระคาถายันทุน ตับยันทุนไปว่า ยันทุนนิมิตตัง อวมังครัญจโยจามะนาโป สกุณันสสัทโทปาปัก ท่านภาวนาผมพึมพันไปถึง7 ครั้ง พร้อมกับเป่าลงไปในกระบอกไม้ไผ่ทันที ที่เตรียมไว้ จากนั้น ท่านก็จะใช้ผ้าปิดปากกระบอกนั้นทันที นกฮูกผีที่กำลังร้องเรียกเอาขวัญคนนั้นก็จะอ้าปากไม่ออก ร้องไม่ได้ อ้าปากไม่ขึ้น ท่านอาจารย์ท่านว่า พ่อเฒ่าคงนั้น ท่านใส่กุญแจปากมัน มันร้องไม่ได้อ้าปากไม่ขึ้น7 วัน ท่านผู้เฒ่าคงนั้นก็จะปล่อยมันออก ถ้าท่านไม่เอาผ้าปิดปากกระบอกนั้นออกนกตัวนั้นก็จะตาย และจะเป็นบาปแก่ท่าน ท่านผู้เฒ่าคงเล่าไว้ว่า คาถาตับยันทนนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก และอาจารย์ผู้เล่าสืบทอดมา ท่านเคยใช้เห็นผลมาแล้วและท่านยัง ลองและบอกให้ท้าได้เลยว่าถ้าไม่เชื่อลองทำดูเถิด ถ้าเป็นนกผีจริงๆมันจะร้องไม่ออก แต่ถ้าเป็นนกธรรมดาแล้วใช้ไม่ได้ท่านว่า เพราะฉะนั้นแล้วคาถานี้เป็นคาถาที่สืบทอดมานาน และเป็นคาถา มาตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว วันนี้ข้าพเจ้าแมวดำ2,500 แชลเนล ขอนำพระคาถาครูบาอาจารย์มาเผยแผ่เป็นวิทยาทานให้กับคนที่มีความกลัว เรื่องนกฮูกผี หรือนกแสก จดจำพระคาถากันให้ดี และปฏิบัติตามเถิด ถ้ามีความเชื่อแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมคุ้มครองผู้ปฏิบัติ ฉันใดก็ฉันนั้นสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน ที่กดติดตามรับชมรับฟังแล้วจะเจอกับผมใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ